สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบมาเจอกันอีกแล้วนะ ก็ นั่นแหละ ก็อย่างที่หัวข้อที่หนูได้ลงไปในคลิปนะคะ ก็คือจะมาพูดเรื่อง ถือว่าแปลกไหม อันนี้หนูก็ไม่ไม่รู้เหมือนกันนะคะหรือว่าตัวเองสับเพร่าเองนะคะ นะ กล้องมันเป็นยังไงมืดมืดมัวมัวตาหนูมองไม่ค่อยเห็นนะมันอยู่ด้านนอกเนาะแสงมันเยอะ นั่นแหละหนูก็จะมาพูด นะคะ อันนี้ต้องต้องบอกก่อนนะคะว่า ก่อนที่หนูจะไปวัดแห่งนี้เนี่ย วัดพระธาตุวาโย วัด ห้วยน้ำซับเอ่อวัดอะไรนะ วัดหลวงพ่อปลดหนี้นะคะ ชื่อเยอะเนาะ <laughs> ชื่อเยอะเพราะว่านั่นแหละก็ค่อนข้างโด่งดังนะหนูก็ไม่รู้ประวัติใช่ไหมพี่สาวก็โทรมาชวนนะคะวันนั้นเนี่ย หนูยังแบบยังอยู่ในที่นอนอยู่เลยนะคะ ยังอยู่ที่ในที่นอนอยู่เลย คือยังยังนอนอยู่เลยนะคะ นอนนะ เพราะว่าหนูเป็นคนนอนดึกใช่ไหม นอนดึกประมาณตีหนึ่ง นั่นแหละ แล้วหนูก็จะตื่นแต่เช้าบางทีตีสองตื่นแต่เช้าคือประมาณตีห้าแล้วช่วงหลังจากนั้นเนี่ยหนูตื่นมาเนี่ยหนูก็ จะหลับต่ออีกนะเขาโทรมาประมาณช่วงหกโมงกว่าๆนะเขายังทำงานอยู่ในบริษัทอยู่นะ เขาก็บอกว่าถามว่าจะไปเที่ยววัดกับเขาไหมนะคะ จะไปกับเขาไหมถ้าไปอ่ะ ก็ให้แต่งตัวรอเลยนะคะเพราะว่าหนูเป็นคนที่ว่าแต่งตัวช้าต้องแต่งหน้าอะไรอีกถ้าไม่ได้แต่งหน้าแต่งตัวเนี่ยหนูจะไม่ได้ไปหนูจะไม่ออกข้างนอกเลยนะเขารู้นิสัยหนูนะเขาก็โทรมาแจ้งล่วงหน้า ก็ทีแรกหนูก็ลังเลลังเลอยู่ถือคุยโทรศัพท์อยู่พักหนึ่งเหมือนกันนะปกติจะไม่คุยนานนะก็ลังเลเขาก็ถามย้ำจะตกลงจะไปไหมก็ถือสายรอเนาะก็รำคาญใช่ไหม เออก็เลยบอกเขาว่าอืมโอเคงั้นไปก็ไปทีแรกแบบลังเลจะไม่ไปนะเพราะขี้เกียจลุกเนาะแล้วมันเพิ่งหลับใช่ไหมก็อยากที่จะนอนต่อ อืมก็นั่นแหละ คิดไปคิดมาจะไปดีไม่ไปดีนะคะพอมาแต่งหน้าเสร็จลุกขึ้นมาอาบน้ำแต่งหน้าเสร็จก็ยังแบบลังเลจะไปหรือไม่ไปใจก็ไม่อยากจะไปนะคะคือกลัวเหนื่อยกลัวเหนื่อยรถกลัวเมารถนะก็เลยแบบไม่ไม่อยากไม่อยากไปนะเพราะว่านั่งรถกับเขาอ่ะ แฟนสามีเขาเป็นคนขับเนาะ แล้วพี่เขยเขาเป็นคนที่ว่าขับรถเมาไงหนูก็เลยไม่อยากจะไปไหนกับเขานะ <laughs> นั่นแหละคือเหตุผล อืม ก็เลย เอ๊ มาแต่งตัวแล้วก็ยังแบบ ใจมันยังไงไม่รู้นะไปครึ่งไม่ไปครึ่งก็เลยเออคิดว่าเออไปดีกว่านะคะเพราะว่าไปวัดเนาะเพราะว่าไปวัดเนี่ยหนูก็หนูก็ชอบอยู่แหละหนูเป็นหนูไม่ใช่เป็นคนแบบนักบุญนะคะคือเป็นคนบาป เยอะนะเกินเกินครึ่งเลยแหละนะต้องบอกตามจริงเลยตามตรงเลยนะคะหนูเป็นคนบาปนะหนูไม่ใช่คนนักบุญนั่นนี่ถามว่าชอบวัดไหมไม่หนูหนูหนูก็ชอบ แต่หนูไม่ค่อยได้ไปทำบุญนะคะเขาชวนไป ปกติเขาก็จะชวนไปเรื่อยๆแหละก็ไปเที่ยวนั่นไปไปเที่ยวนี่ไปทะเลนั่นนี่หนูก็ ยากนะที่หนูจะไปนะนั่นแหละอืม เขาก็บางครั้งเขาก็ชวนบางครั้งเขาก็ไม่ชวนนะคะเขาก็ไม่ชวนเพราะว่าเขารู้นิสัยหนูไงหนูเป็นคนเรื่องมากนะ ชวนไปไหนก็ไม่ค่อยไปแต่ที่ครั้งก่อนที่หนูไป วัดกับเขาก็ชวนไปอะไรนะวัดตะโกนะเมื่อปีก่อนเนาะนั่นแหละก็ก็ไปกับเขานะชวนไปวัดไป <laughs> เส้นทางไกลนะแต่ว่า ค่อนข้างที่จะจะเช็คเส้นทางนิดนึงถ้าแบบไปซอกแซกมากหนูก็ไปไม่ไหวนะวัดตะโกนะเขาจะไปจากชลบุรีไปอ่ะขึ้นเส้นทางมอเตอร์เวย์เนาะมันก็จะวิ่งแบบสบายนิดนึงคือวิ่งยาวเลยนะคะไม่ไม่มีเส้นทางแบบว่าซอกแซกหรือว่าไปตามซอกตามซอยเยอะคือหนูจะไม่ค่อยเมานะแต่ถ้าไปตามซอกตามซอยเยอะเนี่ยหนูจะเมาแบบอู้เมาแบบทรมานนะคะไปก็เมารถขากลับก็เมาคือกลับมาถึงห้องเนี่ยคือแย่แล้วอาการแย่แล้วนะ ครั้งนี้เนี่ยที่ไปวัดนั่นแหละวัดหลวงพ่อปลดเนี่ยหนูก็เมานะกลับมาแบบแย่เลยนอนแบบ นอนแย่นะไม่มีแรงเมารถนะ เขาชวนกินข้าวก็ไม่กินนะกินไม่ลง <laughs> มันเมารถนะแล้วก็เป็นคนขับรถที่ว่ากระจึกกระจักอะไรของเขาก็ไม่รู้นะพอจะเบรกก็เบรกแบบหัวทิ่มนั่นแหละอืมนั่นแหละมันก็เลยทำให้หนูเมาไงนะคะ ก็เรื่องแปลกๆมันมีอยู่ว่า ตอนที่ หนูไป ไปขอ เอ่อ ไปขอเลขขอหวยใช่ไหมคะที่ไป ไปอะไรนะไปเสี่ยงโชคอะลูกปิงปองในในไหใช่ไหมนั่นแหละ คือหนูอะ หนูกดโทรศัพท์แล้วนะคะกดบันทึกวิดีโอแล้วนะหนูเชื่ออย่างนั้นนะหนูเชื่อจริงๆคือหนูกดเลยเพราะว่าหนูกลัวแบบว่าคิวต่อไปอ่ะเขาจะรอนานนะหนูก็เตรียมเลยพอคุณลุงด้านหน้าที่เขาบอกหนูเนาะถ้าใครไม่ไม่เห็นนะกลับไปดูคลิปได้นะคะ คุณลุงด้านหน้าเขาบอกว่าต้องทำยังไงยังไง <coughs> ต้องอธิษฐานอะไรยังไงนะ ก่อนก่อนที่จะไปเสี่ยงโชคนะเพราะหนูไม่รู้นะหนูไม่รู้ทุกสิ่งทุกอย่างหนูก็เลยพูดลอยๆไปในคลิปเนาะว่าเขาทำอะไรยังไงนะแล้วทีนี้เนี่ยคุณลุงเขาใจดีนะเขาอยู่ด้านหน้าเขาได้ยินใช่ไหม เขาก็เลยบอกหนูนะบอกว่าเนี่ยต้องทำแบบนี้แบบนี้นะนั่นแหละนั่นแหละคุณลุงคุณลุงเสื้อเขียวเสื้อเชิ้ตสีเขียวนะนั่นแหละเขาบอกหนู อืม แล้วพอพอคุณลุงเสี่ยงเสี่ยงโชคเสร็จแล้วใช่ไหมก็เป็นถึงคิวหนูเนาะหนูก็เข้าไปหนูก็กดโทรศัพท์ไปแล้วกดบันทึกวิดีโอไว้แล้วนะกดบันทึกวิดีโอไว้แล้วพอไปหนูไปพนมมือใช่ไหมหนูก็ยกมือแบบไหว้ไหว้แบบนี้นะคือพนมมือขึ้นหัวนะโทรศัพท์ก็อยู่บนมือนะมันก็จะเป็นแบบในรูปที่แบบว่าพนมมือไม่เต็มนะเพราะว่าโทรศัพท์มันมันอยู่บนมือไม่มีคนถือกล้องให้นะคะนั่นแหละ แล้วก็ไปล้วงอ่ะโทรศัพท์อ่ะหนูก็ถืออยู่แบบนี้นะถือกล้องอยู่แบบนี้นะถือคิดว่าวิดีโอมันเล่นแล้วมันก็เล่นจริงๆคือมันขึ้นปุ่มเลยนะคะเพราะว่าวิดีโอมันก็บันทึกอยู่นะคะ หนูก็เสี่ยงไปแล้วหนูก็ให้ดูใช่ไหมหนูก็ไปชี้ที่กล้องใช่ไหมว่าหนูได้เลขอะไรได้เลขอะไรนะคะ แล้วทีนี้เนี่ย พอหนูเสี่ยงเสร็จนะคะมันมีเลขอยู่ตัวหนึ่งอ่ะคือหนูจำไม่ได้เลขสองหรือเลขสามนะสมองหนูจำไม่ได้หนูบันทึกวิดีโอเพราะอะไรเพราะหนูกลัวว่าหนูจะจำไม่ได้ไงนะกลัวว่าตัวเองจะจำไม่ได้ว่าจับได้เลขอะไรนั่นแหละคือเหตุผลที่อีกอย่างหนึ่ง ที่กดบันทึกวิดีโอจะถ่ายวิดีโอและอีกอย่างหนึ่งก็อยากให้ทุกคนได้เห็นนะคะว่าหนูได้เลขอะไรเนาะสุดท้ายพอออกมาแล้วจะมากดกดหยุดวิดีโอเอ้า ทำไมวิดีโอมันไม่เล่นนะคะ งงเลยมันไปกดกดหยุดตั้งแต่เมื่อไหร่ทำไมทำไมวิดีโอไม่เล่นนะคะ ก็คิดว่า มือตัวเองไปโดนมันกดหยุดไหมหรือว่ามันอาจจะได้อยู่นะในช่วงที่ว่าเราเราหยิบปิงปองหยิบ นั่นแหละหยิบลูกปิงปองเสี่ยงเลขอะขึ้นมาน่ะมันอาจจะเล่นอยู่มันอาจจะได้อยู่ในบางส่วนนะคิดแบบนั้นแต่สุดท้ายมากดดูคือ ไม่มีวิดีโอเลยนะคะ ไม่มีวิดีโอเลยหนูก็อู้หนูก็แบบ เสียใจนะเสียใจแล้วก็ตกใจมากๆบอกตามตรงเลยว่าตกใจมากๆคือใจอะตั้งใจทำไงเนี่ยตั้งใจที่ว่า กลัวตัวเองลืมเลขด้วยถ้าเกิดไปซื้อเลขอะหนูจะลืมนะหนูก็ลืมจริงๆนั่นแหละ เออแล้วเลขมันก็ไม่ชัดว่าเป็นเลขสองหรือเลขสามนะคะเพราะว่าตัวเลขมันจืดมันจางหมดแล้วมันลางหมดแล้วนะคะเพราะว่ามันโดนมือเยอะเยอะเนาะเขาก็ไม่ได้มาเขียนใหม่ใช่ไหม นั่นแหละคนที่เขาดูแลวัดเขาก็ไม่ได้มาเขียนเพิ่มเติมใหม่ใช่ไหมให้มันแบบให้มันชัดๆนะคะ หนูก็ลืมจริงๆแล้วก็โอ้มาคิดแบบ ทำไมมันเป็นแบบนี้นะคะทำไมเป็นแบบนี้หนูว่าหนูกดไปแล้วนะวิดีโอนะคะ เชื่อเชื่อตัวเองเนี่ยแหละว่าตัวเองกดแล้วเพราะไม่กดเนี่ยเป็นไปไม่ได้แน่ๆเพราะว่าตั้งท่าอย่างดีเลยนะตั้งท่าอย่างดีเลยคือเตรียมพร้อมทุกอย่าง พอมายืน ค้นหาวิดีโอเอาวิดีโอหายลบก็ไม่ได้ลบนะในถังขยะก็ไม่มีนะคะ อือนั่นแหละ ก็เลยแปลก ก็เลยงงนะคะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นหนูก็เลยคิดว่า ทำไม <laughs> ทำไมสิ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทำกับหนูแบบนี้นะคะ เออนั่นแหละทำไม ตรงอื่นอ่ะไม่ไม่วิดีโอก็ปกตินะคะถ่ายเนี่ยคือปกติแต่ตรงนี้เนี่ยคือทำไมเป็นอะไร แล้วเป็นจุดที่ค่อนข้างสำคัญด้วยนะเพราะหนูก็หนูลืมอะเนาะว่าได้เลขอะไรนะคะ อืมเป็นจุดที่ว่าสำคัญแล้วก็มาเกิดแบบเออนะเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้นะคะ ก็นั่นแหละ ถูกหรือไม่ถูกก็ตามดวงตามนั่นไปนะก็มาหนูก็มาพูดให้ทุกคนฟังแค่นี้เองนะคะว่ามัน นะมันแปลกนะมันแปลก หนูคิดว่าหนูไม่ได้สะเพร่าอ่ะนะคะ หรือว่ามือหนูอาจจะไปโดนกดหยุดอะไรไหมถ้าหยุดน่ะมันก็ต้องจะมีมันก็จะต้องมีวิดีโอยังพอเหลือลงเหลืออยู่ในช่วงที่ทำช่วงแรกนะในช่วงที่เล่นช่วงแรกอันนี้ไม่เลยไม่มีเหลือเลยนะ นั่นแหละ ก็เลยแปลกใจตัวเองแปลกใจใน ในที่ณแห่งนั้นด้วยนะคะ หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะอืมเล่นตลกอะไรกับหนูไหมนะคะ ตลกมากๆเลย ร้อน ร้อน เหงื่อหนูก็ออก ร้อนไม่มากนะคะแต่ว่าหนูเป็นคนที่ว่าเหงื่อยิงเหงื่อเยอะนะคะ อืม แล้วก็นี่แหละข้าวต้ม พี่สาวทำข้าวต้มไว้มากินข้าวต้มบ้านพี่สาวเอาขนมมาป้อนพ่อ ก็เลยเห็นเขาทำข้าวต้มไว้อยู่ก็เลยตักกินนะ เย็นหมดแล้วเนี่ย หนูมานั่งคุยตั้งนานสิบนาทีแล้วเย็นหมดแล้วนะคะ ก็นั่นแหละหนูต้องขออภัยด้วยนะคะพี่ๆน้องๆเพื่อนๆท่านไหนที่ไม่ไม่ <laughs> เอ่อไม่ชอบวิดีโอของหนูนะหนูต้องขออภัยด้วยนะคือหนูไม่รู้จริงๆนะคะเกี่ยวกับ ประวัติเกี่ยวกับวัดนั้นนะคะคือไม่รู้จริงๆเลยไปด้วยความที่เราไม่รู้ไม่รู้จักอะไรเลยนะคะเขาชวนไปพี่สาวชวนไปก็ไปเนาะอย่างที่หนูบอกนั่นแหละอันนี้ไม่ได้โกหกไม่ได้นั่นอะไรนะคะ อืม ก็ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ มีอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะหนูไม่หนูไม่รังเกียจนะไม่ ไม่รังเกียจก็มีอะไรก็แนะนำกันได้นะคะไม่ใช่ <laughs> หนูไม่รู้แล้วไม่บอกนะหนูก็ไม่รู้นะคะต้องบอกหนูนะ ในสิ่งไหนที่มันไม่ดีหรือว่ามันผิดพลาดนะคะบอกกันได้เนาะคุณรู้อะไรมาก็เอามาเขียนบอกกันได้นะคะบอกกล่าวกันได้นะหนูก็จะได้ความรู้เพิ่มเติมนะคะหนูไม่รังเกียจนะหนูอยากได้ความรู้นะคะโอเคขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมมากๆนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามนะคะเป็นกำลังใจให้หนูด้วยเนาะในการทำคลิปต่อๆไปนะคะจะได้มีกำลังใจเนาะมีคนดูหนูก็มีกำลังใจนะคะหนึ่งคนสองคนสามคนก็ช่างนะคะมีกำลังใจหมดแต่ถ้าไม่มีคนดูเนี่ยคือจะไม่มีกำลังใจเลยนะคะบ๊ายบายลาไปแล้วสวัสดีค่ะกินข้าวต้มละ